ไม้ใกล้ฝั่งทุกวันนี้ยังหมองไหม้แม้คืนวันผ่านไปดั่งสายนที จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี มาถึงวันนี้5 ปีเต็มเต็มความอ่อนระโหยโรยแรงเคี่ยวขับแข่งกับแผลที่ถูกทิ่มตำด้วยเข็ม ความเหงาหงอยก็คอยและเล็มเกิดประวัติศาสตร์เล่มเต็มรักร้าวรานหากแม้ลำนำนี้จำตกผลึกตามการบันทึก ถึงแก่นสารแก่นแก้วแก่นใจร้างไกลไปนานแต่หัวอกนี่สถานต่อการทั้งมวลภาพเก่าเก่าคอยเฝ้าตรึงเตือนทุกสิ่งจึงเหมือนเปลี่ยนแปรผันผวนเป็นสัจธรรม ให้คร่ำคิดครวญมั่นทบทวนถึงรักลอยลม